Get any closer.
สวัสดีคอบอลกันทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลกับแซนบอลเต็งกันอีกเช่นเคยนะฮะ จะมีคู่ไหนน่าสนใจมารับชมรับฟังกันได้เลยนะฮะ
โปรแกรมฟุตบอลวันอังคารที่ 5 มีนาคม 2567 เรามีกิจกรรมทายผลฟุตบอลให้เล่นอีกเช่น เคยระหว่างบาเยิร์นมิวนิกพบกับ ลาซิโอ ทายถูกรับ 100 คอมเมนต์ใต้คลิปเหมือนเดิม โปรแกรมบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีม ลาซิโอ ผลงานล่าสุดของบาเยิร์นมิวนิกทุกรายการที่ลงแต่ 5 นัดล่าสุดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ทางด้านผลงานล่าสุดของลาซิโอทุกรายการที่ลงแต่ 5 นัดล่าสุด ชนะ 2 แพ้ 3 เปิดอัตราต่อรองที่ตั้งมาในเกมนี้คือบาเยิร์นมิวนิกต่อ 1.75 ไม่ว่าจะมองมุมไหนเกมนี้ผู้มาเยือนอย่างลาซิโอก็ต้องเป็นรองสถานเดียวแต่ด้วยผลการแข่งขันในนัดแรกที่เซอร์ไพรส์ด้วยการเอาชนะมาได้ก่อนทำให้ทริปไปเยือนคราวนี้พร้อมสู้แบบถวายหัวแน่ๆแม้ว่าชั่วโมงนี้ จะไม่ได้อยู่ในช่วงที่ผลงานดูดีอะไรเลยแต่ยังมั่นใจว่าเกมนี้สู้ได้สนุกล่ะครับด้านบาเยิร์นเจ้าบ้านนัดนี้จำเป็นต้องเดินหน้าเพื่อทวงสกอร์กลับคืนมาให้เร็วที่สุดแต่ถ้าใครได้ติดตามผลงานของเสือใต้ในช่วงหลังจะเห็นว่าเกมรับมีช่องโหว่เยอะเลยทีเดียวและการโหมบุกคู่แข่งในวันนี้อาจจะโดนหมัดน็อกของคู่ต่อสู้เล่นงานแบบ TA ดียูจอด ผลบอลที่คาดลาซิโอเสมอ 1-1 โปรแกรมบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ 2 เจ้าบ้านเรอัลโซเซียดาเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมปารีสแซงต์แชร์กแมง ผลงานล่าสุดของเรอัลโซเซียดาทุกรายการที่ลงแต่ 5 นัดล่าสุดชนะ 1 แพ้ 4 ทางด้านผลงานล่าสุดของปารีสแซงต์แชร์กแมงทุกรายการที่ลงแต่ 5 นัดล่าสุดชนะ 3 เสมอ 2 เปิดอัตราต่อรองที่ตั้งมาในเกมนี้คือ เสมอ เปแอสเชตุนความได้เปรียบมาพอสมควรจากการเปิดบ้านชนะเรอัลโซซีดาดไปได้ก่อน 2-0 ก่อนออกมาเล่นนอกบ้านในเกมนี้ขณะที่เรอัลโซซีดาดเองต้องยอมรับว่าช่วงนี้หามุมมาสู้ยากจริงๆจากปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่เยอะพอสมควรอีกทั้งฟอร์มการเล่นไม่ชนะใครมา 3 เกมรวดและหลุดแพ้ไปถึง 2 นัดตลอดช่วงที่ผ่านมาจริงอยู่ที่ผลงานของ เปแอสเชจะค่อนข้างฝืดในช่วงหลังแต่เกมนี้น่าจะเป็นเกมที่เข้าทางพวกเขาพอสมควรเพราะทางเจ้าบ้านไม่มีทางเลือกนอกจากเดินหน้าบุกสถานเดียวกับราคาที่เปิดให้เลือกแบบนี้สู้วางเปแอสเชยังไงก็ มีลุ้นรับทรัพย์เสียมากกว่า ผลบอลที่คาดเปแอสเชชนะ 1-0 โปรแกรมบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษคู่แรก เจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมเลสเตอร์ซิตี้ ผลงานล่าสุดของซันเดอร์แลนด์ทุกรายการที่ลงแต่ 5 นัดล่าสุดชนะ 1 แพ้ 4 ทางด้านผลงานล่าสุดของเลสเตอร์ซิตี้ทุกรายการที่ลงแต่ 5 นัดล่าสุดชนะ 2 แพ้ 3 เปิดอัตราต่อรองที่ตั้งมาในเกมนี้คือเลสเตอร์ซิตี้ต่อ 0.5 เลสเตอร์เพิ่งแพ้มาก็จริงแต่ภาพรวมฟอร์มการเล่นยังดีกว่าซันเดอร์แลนด์เยอะอีกทั้ง 3 แต้มสำคัญ ต่อการรักษาจ่าฝูงรวมไปถึงขุมกำลังที่พร้อมรบกว่าเจ้าบ้านมาก เจ้าบ้านแพ้4นัดติดเรื่องขวัญกำลังใจไม่ดีแน่นอนเจอกันล่าสุดเลสเตอร์ก็เป็นฝ่ายเอาชนะได้เกมนี้มั่นใจเลสเตอร์บุกมาเอาชนะได้ ผลบอลที่คาดเลสเตอร์ซิตี้ชนะ 2-1 โปรแกรมบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษคู่ 2 เจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมสโต๊กซิตี้ ผลงานล่าสุดของลีดยูไนเต็ดทุกรายการที่ลงแต่ 5 นัดล่าสุด ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ทางด้านผลงานล่าสุดของสโต๊กซิตี้ทุกรายการที่ลงแต่ 5 นัดล่าสุด ชนะ 2 แพ้ 3 เปิดอัตราต่อรองที่ตั้งมาในเกมนี้คือลีดยูไนเต็ดต่อ 1.25 อีกคู่เลยบอลแชมเปี้ยนชิพ 2-2 อันดับห่างกันเยอะลีดเจ้าบ้านในลีกเองตอนนี้ก็ยังมาหัวตารางอันดับ 3 ได้ลุ้นแชมป์กับไปเพลย์ออฟชัดเจนคนละเรื่องกับทีมเยือนสต็อกในลีกก็ยังอยู่โซนตกชั้นหนีตายอยู่อันดับ 22 กับราคาบอลเปิดมาลูกครึ่งเจ้าบ้านต่อจากที่เคยดวลกันมาตลอดยังผลัดกันแพ้ชนะก็จริง แต่ตอนนี้ลีดดูเกรดบอลดีกว่าเห็นเห็นแน่รวมไปถึงเฝ้ารังที่ยังดุดันมีแฟนบอลเชียร์ไม่ต่างทางอีกฝั่ง ช่างปั้นหม้อดูรอดยากเห็นเห็นคลิปนี้บอกไว้ได้ ผลบอลที่คาดลีดชนะ 2-0 โปรแกรมบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษคู่ 3 เจ้าบ้านอิปสวิชเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมบริสตอลซิตี้ ผลงานล่าสุดของอิปสวิชทุกรายการที่ลงแต่ 5 นัดล่าสุดชนะ 5 นัดรวด ทางด้านผลงานล่าสุดของบริสตอลซิตี้ทุกรายการที่ลงแต่ 5 นัดล่าสุดชนะ 3 แพ้ 2 เปิดอัตราต่อรองที่ตั้งมาในเกมนี้คืออิปสวิชต่อ 1 อิปสวิชร้อนแรงต่อเนื่องชนะมาหลายนัดติดเกมรุกยิงเยอะ 7 เกม หลังยิงยืนพื้นอย่างน้อย 2 เม็ดเกมนี้ได้เล่นในรังตัวเอง และกำลังลุ้นแชมป์ดังนั้น 3 แต้มสำคัญมาก การเจอกันล่าสุด อิปสวิชก็บุกไปเอาชนะบริสตอลถึงถิ่น บริสตอลแพ้ 3 นัดล่าสุดเกมนี้เป็นรองทุกอย่างนัดนี้อิปสวิชน่าจะเอาชนะไม่ยาก ผลบอลที่คาดอิปสวิชชนะ 2-0
เลือกเว็บเล่น เลือกเว็บ sand89 สนใจ @sand89 มีแอดนำหน้า หรือลิงก์ใต้คอมเมนต์